สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษาบริการสมจิตสมประเสริฐกับสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับ กรุใหม่ก็คือ กรุของวัดใหม่อมตรสนั่นเอง วันนี้เราพาเพื่อนๆมาชมเนี่ย แบบ คือให้สังเกตนะครับ ให้สังเกตด้วยสายตาของเพื่อนๆเองนะครับ ของพี่น้อง เอฟ ซี เรานะครับว่า สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่นะเขา ดูกันยังไงนะครับเขาดูกันยังไงเขามองยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นพระเก่าเป็นพระ ฝากกรุไว้นะครับ ก็ดูตาม ตรายางที่เขาปั๊มไว้ก็ได้นะครับ ตรายางเนี่ยเขาจะปั๊มไว้ตั้งแต่สมัย ปี สองพันห้าร้อย เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นสีซีดๆนะครับ จริงๆแล้วจะเป็นตรายางสีม่วงนะครับ แต่องค์เนี้ย ที่ให้ดูเนี่ยก็คือสีม่วงเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าสีซีดจางไปแล้วนะครับ ตรายางจะมีความคมชัดลึกมากนะครับ บางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย ส่วนมากจะมีขี้กรุเยอะมากนะครับ จะมีขี้กรุเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะขอบด้านข้างๆอย่างเงี้ยเนี่ย ด้านข้างๆแบบนี้จะมีขี้กรุเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะขอบนะครับ โดยเฉพาะขอบ เพราะอะไร เพราะว่าเป็นพระที่ ฝังไว้ในเจดีย์นะครับ แล้วก็เกิดน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเกิดน้ำท่วมประเทศไทยนะครับ พระบางองค์ที่อยู่ ข้างล่างใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานข้างล่างเนี่ยจะมีคราบดินโคลนดินตะไคร้นะครับ ที่น้ำพัดผ่านมานะครับพวกขังน้ำมันขังอยู่เป็นเดือนเลยนะ สมัยนั้นนะ นะครับ ก็จะมีคราบติดแถวๆนี้นะครับ แต่สำหรับองค์นี้แล้วไม่ค่อยติดมากนะครับ เนื่องจากว่า ทำไมถึง ไม่ค่อยมีคราบกรุ เยอะ เนื่องจากว่าอะไร ก็เนื่องจากว่าพระองค์นี้อยู่ด้านบนนะครับ อยู่ด้านบน คือเวลาเขาบรรจุเจดีย์เนี่ยนะ พระเนี่ย พอเกิดน้ำท่วมนะครับ องค์ที่อยู่ด้านบนก็จะไม่ค่อยมีคราบดินโคลนคราบตะไคร่น้ำติดนะครับเนาะ อันนี้คือพูดหลักความเป็นไปความเป็นจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ <laughs> บางทีเพื่อนๆก็ว่าผมพูดเล่นไปแล้วไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่นะครับ ผมพูดตามหลักความเป็นจริง เพราะว่าพระเนี่ย องค์ที่อยู่ด้านบนจะมีคราบกรุได้ยังไงนะครับ เพราะว่าไม่ได้จมน้ำไม่ได้อะไรเนี่ยนะครับ และพระสมเด็จองค์นี้ ก็ผ่านการล้างมานะครับ ผ่านการล้างมาด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ย ด้านหน้าสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะครับ แต่ว่าด้านข้างติด คราบกรุเกรอะกระเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ตรายางที่เขานิยมเล่นกันก็คือตรายางสีม่วงนะครับ สีอื่นๆเขาอาจจะเล่นหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าเขาเล่นอยู่นะ แต่ว่าอาจจะเล่นในราคาที่ไม่แพงไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่า องค์ที่มีตรายางสีม่วง และเป็นตรายางที่ถูกต้องนะครับ เขาจะเล่นในราคาแพงนะครับ ตรายางที่ ที่เขาเล่นกันเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยคือมันจะคดงอๆไงครับเนี่ย ดูดีๆนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วก็คด แต่ว่าทีเนี้ย ตรายางซีดไปแล้วนะครับซีดแล้วก็จางแล้วผมก็เลยอธิบายไม่ได้นะครับ ก็เลยให้ดูว่าเออตรายางเนี่ยมันจะต้องสีซีดๆเป็นไปตามกาลเวลาของตรายางที่เขาปั๊มไว้ ขนาดสมเด็จบางขุนพรหม ปีศูนย์เก้านะครับ ตรายางยังซีดยังมองไม่เห็นเลยนะครับ และนับภาษาอะไรองค์นี้ตั้งแต่ปี สองพัน เอ่อ สองพันห้าร้อย ปั๊มมานะ ตรายางปั๊มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วพระองค์นี้บรรจุกรุไว้ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ บรรจุกรุไว้ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อย บางทีนะสมเด็จวัด บางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ย เขาก็มี เอ่อวิทย์เอ่อวัดอื่นหรือยังไงหรือหลวงพ่อ เกจิอื่นมาร่วม บรรจุด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการ ให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์นะครับ คือว่าให้ให้ครบตามจำนวนที่ต้องการบรรจุลงกรุนะครับ เขาก็เลย เอา หลวงปู่นาคเอาอะไรเงี้ยนะครับ ตามที่ตำราที่ว่าผมคิดคิดดูนะที่เขาพูดกันมาเนี่ยเขาบอกว่าเอาหลวงของหลวงปู่นาคบ้างหลวงปู่หินบ้างเอามาฝากกรุด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแค่ของสมเด็จโต แค่คนเดียวนะครับ ถ้าเอาของสมเด็จโตสร้างแค่คนเดียวก็คงจะไม่พอแน่นอน เชื่อผมเลยครับ ยังไงก็ไม่พอ ยังไงเขาก็ต้องเอา เอ่อสมเด็จของ พระคณาจารย์เนี่ยเอามาร่วม บรรจุด้วยอย่างอย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เอาสมเด็จบางขุนกรุใหม่เนี่ยเอามาให้เพื่อนๆเราได้รับชมกันนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดเอ่อวัดบางขุนพรหมกรุใหม่เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ เอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะมาดูและมาทักทายมาให้กำลังใจสมจิตสมประเสริฐนะครับ ขอเพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีครับผม